เช้านี้ไป ตลาดมานะครับ ไปซื้อองุ่นแล้วก็ ส้มนะส้มเขียวหวาน ส้มลูกใหญ่นะให้กระรอกนะครับ ถุงละ20นะ เอามาไว้ให้น้องทานนะครับเพราะว่า ผลไม้แอปเปิลน้องไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะแล้วก็ใกล้หมดแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวล้างน้ำก่อนนะ ได้มา2อย่างนะครับ องุ่นนะครับแล้วก็ยังเหลือส้มอยู่นะ เดี๋ยวเอาองุ่นให้น้องก่อนนะ องุ่นวันนี้รู้สึกว่าจะ วันนั้นซื้อเป็นองุ่นสีม่วงเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นพันธุ์แบบกลมนะ แต่วันนี้คือองุ่นพันธุ์แบบ ลูกยาวนะครับ รู้สึกว่า จะดีกว่าวันนั้นหน่อยนะ วันนั้นรู้สึกว่าจะเละๆหน่อยนะ น้องกินข้าวไปหมดแล้วนะ ผลไม้นะครับเนี่ย องุ่น ซื้อแอปเปิลก็น้องไม่ค่อยกินนะ ก็เลยไม่ได้เอามา เอาเป็นองุ่นกับส้มนะแล้วก็ เป็นพวก จะมีแบบว่า ประมาณนี้นะครับ กล้วยน้องก็ไม่กินนะ ก็เลยไม่ได้ซื้อมาให้นะ แล้ววันนี้ก็ไม่มีแก้วมังกรด้วยนะปกติซื้อแก้วมังกรติดไว้นะ ต้องเปลี่ยนผลไม้ไปเรื่อยๆนะไม่งั้น น้องไม่ค่อย กินนะ แต่ข้าวนี่เขาชอบกินข้าวมากนะผมว่าข้าวให้เมื่อเช้าหมดไปแล้วนะ องุ่นจะกินง่ายนะหวานนะแต่ว่าต้องล้างนะครับ ล้างให้ดีๆหน่อยนะ ไม่งั้นเป็นยานะ วันนี้เป็นองุ่นแบบพันธุ์สีม่วงนะ สีเขียวยังไม่ได้เคยซื้อมาให้นะ ไม่รู้ว่ากินหรือเปล่านะ เดี๋ยววันหลังจะลองซื้อมาก่อนนะ เป็น สีเขียวแบบลูกจะใหญ่หน่อยนะครับ เป็นสีเขียวนะ แต่ไม่รู้ว่าจะหวานแบบสีม่วงหรือเปล่านะ แต่ว่าชุดนี้รู้สึกว่าองุ่นเขาจะ สดกว่านะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเสียอย่าง ครั้งที่แล้วนะน่าจะเก็บไว้ได้หลายวันอยู่นะ ตอนนี้คือห้อยหัวกินเลย ไม่มีไม้แล้วนะ ไม้จับหักหมดแล้วนะครับ เขากัดทิ้งไปหมดแล้ว ต้องห้อยหัวกินแล้ว นี่น้องมีโชค น้องยักษ์ไม่กินนะ วันนี้วันจันทร์ที่28นะใกล้ รู้สึกว่าน่าจะไม่ผิดน่าจะใกล้7 เดือนเต็มนะสำหรับน้อง มีโชคกับน้องยักษ์นะ28 กันยา 2568นะ มืดนะครับ ตอนนี้เหมือนฝนจะตกนะมืดๆนะ แต่ว่าผมเร่งแสงกล้อง แบบว่าสุดเลยนะ ใครเข้ามารับชมนะครับ ทุกคลิปฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องกระรอกยักษ์นะครับผม กดติดตามน้องมีโชคกับน้องยักษ์ด้วยนะ ซื้อข้าวโพดมานะผมเดี๋ยวเราจะลองเอาให้น้องดูนะครับ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวกับข้าวโพดหวานนะ นี่ถุงละ20ในสีหัวนะ ลองเอาให้กระรอกยังไม่เคยเอาให้เลยนะ ไม่รู้จะกินหรือเปล่านะ ลองให้น้องดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่า ไม่เคยกินเลยนะ แล้วองุ่นนี่ก็ไม่กินนะตัวนี้ องุ่นก็ไม่แตะ เราทิ้งไว้อย่างนี้นะหิวเมื่อไหร่ก็น่าจะกินนะ ข้าวโพดมันก็คล้ายๆข้าวนะไม่รู้ว่ากินหรือเปล่านะ ร้อนเลยนะครับ ข้าวโพดแบบร้อนๆเลยนะตอนนี้ กินไม่ค่อยได้ครับ ข้าวโพดร้อน แค่นี้จะร้อนหน่อยนะ ถ้าไม่ร้อนนี่อาจจะกินอยู่นะอาจจะกินเป็นแบบ แต่ว่าอันนี้คือมันร้อนนะ บางอย่างไม่เคยกินก็ไม่กินนะ น้องกินข้าวโพด เนี่ยมันเขาสนใจเรานะแบบนี้ นะ เขาก็จะสนใจเรา แดดเริ่มออกแล้วครับตอนนี้ ซื้อที่รองมานี่กัดทิ้งหมดนะ ขาดหมดนะครับน่าจะไม่ซื้อแล้วนะปล่อยแบบนี้นะ เพราะว่าเขาชอบกัดทิ้งนะเป็นยางด้วยนะเป็นพลาสติกนะ ถ้าขาดหมดก็ทิ้งเลยนะไม่เอาไว้แล้วนะ เพราะน้องก็โตแล้วด้วยนะเวลา เขาก็ ไม่ได้เจ็บเท้าอะไรนะ